ในรอบนี้จะมีคำปริศนาทั้งหมด 4 คำ คำละ 2 คะแนน โดยจะมีคำใบ้และตัวอักษรตั้งต้นให้ ซึ่งทั้งสองทีมจะต้องสู้กันด้วยการประมูลตัวอักษร โดยทีมที่กดได้ก่อน จะมีสิทธิ์เริ่มและจบการประมูล ทีมใดที่สู้โดยใช้ตัวอักษรต่ำที่สุด จะได้สิทธิ์ในการไขคำปริศนานั้น หากตอบผิด คะแนนจะกลายเป็นของอีกทีมทันที
สรุปคะแนนตอนนี้นะฮะทีมขอไข่นะครับนำอยู่3-2 คะแนนครับ
แต่เราไม่ต้องกลัวเราตามอยู่แค่คะแนนเดียวเราได้1ข้อปุ๊บเราก็แซงทันที
เราก็ยังมีโอกาสแซงโดยที่เขาไม่ต้องตามทันเราก็ทำให้ได้โอเคนะคะ Very good
คุยคุยคุยเหลือเกิน
มาเลยดีกว่า
เอาแหละกอไก่พร้อมไหมครับพร้อมครับ
ขอไข่พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเริ่มประมูลที่คำแรกผมขอคำปริศนาครับ
ขออักษรตั้งต้นครับ
คำใบ้ของพวกคุณคำแรกคือคำว่า ขยับ
เริ่มประมูลที่6ตัวอักษร ประมูลครับ
ขอไก่กดก่อนครับประมูลสูงสุดได้6ตัวอักษรคุณจะสู้คำนี้ด้วยกี่ตัวอักษรครับ
5ครับ
ปรึกษากันแล้วนะ
ครับ
กอไก่ครับสู้คำนี้ด้วย5ตัวอักษร
เอาละครับกลับมาที่ขอไข่นะฮะกอไก่สู้ไว้ที่5ตัวอักษรครับสู้หรือไม่สู้ถ้าสู้ต้องน้อยกว่า5ตัวอักษรครับ
สู้ 4ค่ะ
สู้นะครับ
4
สู้ที่4ตัวอักษรครับ
มาครับโอกาสกลับมาเป็นของกอไก่ครับการตัดสินใจครั้งนี้คือครั้งสุดท้ายของคุณนะครับจะสู้หรือไม่สู้ถ้าสู้ต้องน้อยกว่า4ตัวอักษรถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวยอมให้เขาเล่นครับ
ให้เขาเล่นครับ
ให้เขาเล่นครับถ้าเขาตอบไม่ได้แน่นอน
ไม่ได้แน่นอนดูท่าอย่างนี้แล้ว
ยอมเลย
จริงเปล่า มั่นใจเปล่า
ให้เขาไปข้อนี้ให้เขาไปก่อน
เอาละกอไก่สุดครับยอมให้ขอไข่เล่นครับ
เอาละครับ กอไก่พลาดอย่างมหันต์ที่ให้เราเล่นนะครับ
ใช่
เราสู้ไว้ที่4ตัวอักษรพร้อมนะฮะ
พร้อมค่ะ
ผมขอ4ตัวอักษรครับ คำใบ้คือคำว่าขยับคำตอบคือ ขยับ ขยับ
โอ้ไม่ได้สบายเลย
ขยับ
ยังไงเรียบร้อย สบายเรา สบายเราเย้
ขอไข่ตอบไม่ได้นะหมายความว่า2คะแนนนี้เป็นของทีมกอไก่
เอาลองช่วยกันทั้งสองทีมคำนี้คือคำว่าอะไรขยับ
เวลาขึ้นรถเมล์ขยับ
ขยับขยับขยับเพื่ออะไร
ชิดในหน่อยพี่
ชิดในหน่อยพี่เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
สรุปคะแนนครับตอนนี้กอไก่นำมาแล้วครับ4-3 คะแนน
ยังมีโอกาสอยู่เหลือตั้ง3ข้อ สู้นะ
สู้ค่ะ
พร้อมนะครับ
ค่ะ
กอไก่ก็พร้อมแล้วครับลุยกันต่อดีกว่าครับคำต่อไปในรอบประมูลผมขอคำปริศนาครับ
ขออักษรตั้งต้นครับ
คำใบ้ในข้อนี้คือคำว่า พายุ
เริ่มประมูลสูงสุดที่9ตัวอักษรครับ
โอ้โห
9ตัวเลยนะฮะ ประมูลครับ
กอไก่อีกแล้วครับแหมมือเร็วมากครับประมูลได้สูงสุด9ตัวอักษร คุณจะสู้คำนี้ด้วยกี่ตัวอักษรครับ
8ครับ
โอ้เยอะเหมือนกันนะ แน่ใจ
ครับ
กอไก่ครับพร้อมจะสู้คำนี้ด้วย8ตัวอักษรครับ
จะบอกกันตรงๆเลยว่ากอไก่หน้าตาไม่มั่นใจเลยไม่เหมือนเราที่ดูหน้าตามั่นใจแล้วตอบได้แน่ๆ
ใช่ค่ะมั่นใจมาก
มั่นใจมากใช่ไหมฮะ ครับผมสู้มาที่ 8ตัวอักษรฮะ
เดี๋ยว หน้าตามั่นใจหน้าตาแบบอิมเงี้ยเหรอ มั่นใจเหรอ
กอไก่สู้มาที่8ตัวอักษรครับสู้หรือไม่สู้ขอไข่ถ้าสู้ต้องน้อยกว่า8ตัวอักษรครับ
สู้
หรือว่าถ้าไม่ไหวยอมให้เขาเล่นได้นะฮะ
สู้
สู้นะครับ สู้ที่กี่ตัวอักษรครับ
7
ขอไข่เลือกสู้ที่7ตัวอักษรครับ
การสู้ของเขานะครับทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยน่าจะได้ชัวร์เลยเขาพูดเจ็ด
ผมมั่นใจ
ไก่ครับ สู้หรือไม่สู้ถ้าสู้ต้องน้อยกว่า7ตัวอักษรถ้าไม่ไหวก็ให้เขาเล่นไปครับ
ขอ
ให้เขาเล่นอีกรอบฮะ
คุณถ้าเขาได้คะแนนนี่ยาวเลยนะ7ตัวอักษรนะคุณ
แล้วอ่ะลองให้เขาฮะเผื่อถ้าได้ก็เอาไป
กอไก่นะครับสรุปแล้วครับยอมให้ขอไข่เล่นฮะ
มา เขาสบประมาทเราไว้เยอะมากนะครับทำให้เขาเห็นกับ7ตัวอักษรพร้อมนะฮะ
ค่ะ
ผมขอ7ตัวอักษรครับ คำใบ้คือคำว่าพายุคำตอบคือ
เรือเล็กควร งดออกจากฝั่ง
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
เกี่ยวอะไรวะ
ตอบมาแล้วนะครับเกี่ยวอะไรกับพายุฮะคุณเจมส์ก็ถามมาเขาสงสัยฮะบอกเขาหน่อยฮะ
พี่ก็มีพายุเรืออะไรก็ไม่ควรออกจากฝั่งเดี๋ยวมันพังไง
เข้าใจป่ะ เข้าใจป่ะ
ไฮ ตกใจ
สองคะแนนนี้จะเป็นของเราหรือเปล่านะครับเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง เป็นคำตอบที่
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.